สวัสดีครับเหล่าฮีโร่ทุกท่าน ผม chincplay วันนี้ก็ถึงคิวเจ้าโชโตะ TODOROKI ฮีโร่น้ำแข็งไฟที่ combo โคตรจะแรง ใครโดนแช่แข็งไปนี้แทบจะตายได้เลย มือใหม่ที่ดูคลิปนี้รับรองว่าคุณจะเล่นโชโตะเก่งขึ้นแน่นอน
Wow.
เรามาทำความรู้จักกับ skill ของเจ้า TODOROKI กันก่อนเลยนะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นการปล่อยลูกไฟออกไป สร้างความเสียหายให้กับศัตรู และยังทำการเผาเลือดศัตรูโดยตรงเพิ่มอีกเล็กน้อย ต่อไป skill ที่สองจะเป็นการสร้างโล่น้ำแข็งมาด้านหน้า ข้อดีคือเราสามารถยิงศัตรูจากข้างในได้ แต่ศัตรูไม่สามารถยิงเข้ามาได้ ยกเว้นบางตัวที่ยิงทะลุอย่างเช่นบาคุโก และถ้าเราอยากจะออกไปไล่ตามศัตรูเราสามารถทำได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งเราสามารถโดดข้ามจากด้านในออกไปได้เลย แต่กระโดดเข้าไม่ได้นะครับ ส่วนวิธีที่สองเราสามารถเดินผ่านตรงช่องน้ำแข็งสองช่องที่อยู่ริมสุดทั้งซ้ายและขวา และถ้าศัตรูโดน skill ก็จะทำ damage รุนแรงเหมือนกันนะครับ skill นี้ ต่อไป skill ที่สาม skill highlight ของตัวนี้ ถ้าเรากดใช้ skill พร้อมกับปุ่มเดินไปด้วย จะเป็นการขี่น้ำแข็งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเราไม่กดปุ่มเดินจะเป็นการปล่อยน้ำแข็งไปด้านหน้า แช่แข็งศัตรูแถมทะลุถึงตัวด้านหลังด้วย แต่ต้องระวังถ้าเป็นพื้นต่างระดับ น้ำแข็งจะสิ้นสุดทันที combo ของตัวนี้ก็โคตรจะง่าย เหยียบน้ำแข็งไปแช่ให้โดนแล้วก็ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำไป นี่นะครับพอเหยียบน้ำแข็งแช่โดนปุ๊บเราจะยิงฟรีได้ถึงสามนัด ดังนั้นเราไม่ควรขี่น้ำแข็งไปแช่เขา เพราะเราจะไม่สามารถยิงฟรีได้ ดังนั้นการขี่น้ำแข็งเราจะใช้เฉพาะตอนหนีหรือไล่ตามเขาเท่านั้น เอาล่ะเมื่อเรารู้ skill ครบแล้ว เรามาดูจังหวะการเล่นในเกมกันเลยดีกว่านะครับ จังหวะนี้ไล่ตามฆ่าน้องโทกะอยู่นะครับ นี่ครับยิงจน down นะครับ แล้วข้างหลังเหมือนมีกบมานะครับ แต่ไม่สนใจครับ ซ้ำก่อนเลยครับ ซ้ำกบเอ้ยไม่ใช่ซ้ำโทกะไปนะกบเขาก็น่าจะไปเก็บ tag เพื่อนนะครับ อันนี้ skill แช่แข็งไม่โดนนะฮะ ไม่เป็นไรครับ พยายามกลิ้งนะครับ เจอกบ เจอกบนี้พยายามกลิ้งนี่ครับ หาจังหวะแช่แข็งแล้วก็ยิงไปฮะจะเห็นว่าเวลาเจอกบนะครับ อย่าหนีอย่างเดียวนะครับ หาจังหวะสวนเขาด้วยนะครับ ให้เขาเจ็บเขาจะได้ไม่กล้าไล่ตามต่อนะฮะ มาดูจังหวะถัดไปนะครับ เห็นคนก็นี่ครับแช่แข็งแล้วก็ยิงไปเลยครับ อ้าว เหมือนจะหาไม่เจอนะครับ โอเคครับ แล้วก็กบมาช่วยนะครับ จังหวะนี้เราก็เลยแช่แข็งไปนะฮะ โดนออไมนะครับ ล้ม เราก็ต้องรีบออกแล้วครับ รีบหนีแล้วครับ วงแคบลงนะฮะ จังหวะนี้เขาโดดลงมาเราก็ทับไปเลยครับ บินไปเลยฮะ นี่ครับน้ำแข็งเพื่อหนีกบอยู่นี่เอง แล้วก็ หันไปสวน หันไป finish หน่อยนะครับ โอ้มีเจอ อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ไหว ทับไปเลยครับ นี่เข้ามาฮะ down ไปอีกหนึ่งนะครับ จังหวะนี้เหมือนจะ finish ไม่ได้นะครับ ก็หนีก่อน นี่ ไอตัวนี้หรอ ตัวแจมหรอ ตัวแจมหรอ น้ำแข็งแช่ไปครับ แล้วก็ยิงอัดนะครับ เรียบร้อยครับ down นะฮะรอบนี้ finish เอาเกาะสักหน่อย โอเคครับ finish ได้นะฮะแล้วก็เหมือนกบจะมานะครับ แช่ดักไปเลยครับแล้วก็ยิงอัดอ้าวโอ้โหเลยนะครับกบเขาน่าจะกระโดดพอดีนะครับมันก็เลยมาตกใกล้ๆเราเลยไม่โดนนะครับจังหวะนี้ก็น้ำแข็งกันไว้ก่อนนี่เขา skill หนึ่งมาด้วยนะครับแต่ว่าไม่พ้นน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งกันได้ เอาล่ะมาต่อกันที่จังหวะนี้นะครับเหมือนมีตี้เขากำลังบวกกันอยู่นะฮะเราก็ต้องไปแจมหน่อยซะแล้ว เอาล่ะวิ่งมาเลยครับ เหมือนมีคนหลุดมาข้างหน้าหรือเปล่าอ๋อกลับเข้าไปนะครับ โอเค เราก็วิ่งมาดูลาดราวนะครับเป็นมือที่สามจังหวะนี้ก็แช่แข็งไปครับ ต้นสายฟ้านะครับดาวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอดูเชิงนิดนึงรอเพื่อนนะครับโอเคเพื่อนมาถึงแล้ว ดูจาก minimap นะครับเมื่อกี้เรามาก่อนเพื่อนนะนี่ ไปครับดาวไปดาวไปดีดาวไปดีแล้วก็จะไปซ้ำนะครับ เอาเพื่อนล้านไปนะครับไม่เป็นไรฮะนี่ครับ มี เป็นดะจะมา เก็บแท็กแน่เลยยิงล่วงอ้าวยางเกาะแตกแช่น้ำแข็งโอ้ไม่โดนนะครับอ้าวเหมือนได้ยินเสียง ไม่เป็นไรครับนี่อยู่นี่เองอยู่นี่เองยิงไม่โดนนะครับ นี่ปิกาจูเหรอเป็นปิกาจูเหรอสายฟ้าอะแช่ไปหนึ่งแช่ไปสองนะครับยิง อุ้ยน่าจะเหลือแค่ทีเดียวนะครับเรายิงพลาดไปหนึ่งที โอ้โหโดนช็อตนะครับ โอ้แช่ไม่โดนนะครับเขาพุ่งโอ้โหติดอุ้ยมันจะติดสตันอะไรขนาดนั้น ถัดไปนะครับจังหวะนี้โอ้ยโดนยิงเปิด โดนยิงเปิดนะครับบาคุโกยังไงบินมาลงแถวเราเลยนี่แช่แข็งไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงยัดครับเห็นป่ะเกาะเขาแตกนะครับเกาะเราก็แตกนะเราโดนเขาเปิดก่อนยังไงแช่อีกหนึ่งทีครับยิงยัด โอ้โหรอบนี้ยิงไม่โดนนะฮะ โอเคครับต้องจุกนะครับต้องจุกนะครับเขาก็เกาะแตกเหมือนกันเขาไม่กล้าเหมือนกันเอาละเหมือนจะบินหนีไปแล้วนะครับ ทีมสุดท้ายแล้วครับจังหวะนี้เพื่อนเราก็บวกยับนะฮะนี่ยิงยิงยิงแช่แข็งไม่โดนนะครับเมื่อกี้ เหมือนมีคนยิงมาครับบาคุโกะนี่ไงดาวไปดีใคร ใครพุ่งมาจะเอาเราก็แช่คนนั้นนะครับ skill สองนะครับกันไว้ไม่ให้ช่วยแน่แน่เดกูนะครับเอาเรานี่ไงแช่สวนแล้วก็ยิงนะฮะเห็นไหมใครยิงเราลงมายิงเฉยๆเนี่ยเราก็แช่สวนไปนะครับแล้วก็จัดการ อ่าตอนนี้ได้แชมป์นะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะส่วนอยากรู้ trick อะไร trick ตัวไหนนะครับของเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย